ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สำหรับ ท่านสมาชิกผู้เจริญทั้งหลายครับ
วันนี้เราอยู่
วันนี้ผม
เราอยู่กับรายการ
เอ่อ เค บี เค กับ วี ดับเบิลยู อะไรสักอย่างหนึ่ง
วี ดับเบิลยู นั่นแหละ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นอ่อนโยนและผงสีดำ
มีคลิป ดี แอล ซี ของผมนะครับ ไปดูที่ช่องผมได้
จริง เราจะมาผ่าน เราจะมาสอนผ่านด่าน Leipzig กัน ผู้ช่วยพาไป
อืม
Leipzig ดิ
ได้ครับ
สิ่งแรกเราควรทำคือออกจากประตูแล้วก็ไปไล่ฆ่าซอมบี้มากมายแทงไปเลย แต่ข้อควรระวังคือบางครั้ง bomber อาจจะเกิดหน้าประตูฉันอย่าออกไปเร็วเกิน
ใช่แล้ว
แล้วก็เดิน
แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ฝูง runner
ม มนุษย์กลายพันธุ์เหมือนซานเซบาสเตียนนะครับ
ใช่ ตรงนี้วิธีที่ง่ายสุดคือ เดินเข้าไป แล้วก็
ระวังนะ มันมี runner ข้างในจริงๆ อันนี้ผมพูดจริงมันมี runner ข้างใน ถอยออกมา ถอยออกมา
เนี่ยพอ runner มาปุ๊บให้รีบปาไฟใส่
ใช่
แต่อย่าไปหาใช้ปืนใหญ่
โอ้ย โอ้ย
เก๋เลย เกือบ
โอ้ย
ไปต่อ
โอเค ตรงนี้จะ
รอ
อัน อันนี้มี runner จริง
มี runner ส่วนตรงนี้
ๆ โอ้ย โอ้ย
โอ้
เอามา เอามา เอามา
เอาต่อมาตรงนี้เราก็จะเคลียร์ซอมบี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ sapper มาสร้างตรงนี้
ใช่ใช่
เพราะมันจะเกิดมันจะเกิดประมาณห้าห้าหลุม
มา
ส่วนเราทำอะไรสั้นๆดันรถเข็น
ใช่ แล้วก็สำหรับ ถ้าเราจะให้ Sapper สร้างเสร็จเราไม่ควรลากมันไปถึงตรงนั้น
แต่เนื่องจากนี่มันเป็นวิธีการสาธิต
ก็
เมื่อเราดันถึงนี้แล้วมันก็จะจอดให้เรา สิ่งสิ่งต่อไปที่เราทำคือ อ่าแป๊บนึง ต่อไปคือเราถือท็อต
อ่า
จุดไฟ
แล้วก็มาจุดตรงนั้นแหละ
ตรง barricade ตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่
เราพอมันไหม้เสร็จปุ๊บเราก็แค่ดันมันไปอีก ดันแบบยาวๆ ระหว่างนี้คุณก็ต้องกันซอมบี้ด้วย
ก็ตรงนะข้างหน้ามันมี bomber อยู่
ระวังด้วยด้านหน้ามันจะมี bomber แล้วก็ดันไปเรื่อยๆ ดันไป ดันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดันไป จนถึงไอ้ประตูเหล็กนั้น ช้าจังวะไอ้เหี้ย หนักก็หนัก อ่าเมื่อเราถึงตรงนี้เสร็จสิ่งเราสิ่งต่อไปที่เราทำคือ หยิบไอ้นี่ขึ้นมาแล้วมันแล้วก็ไปเผา แล้วมันก็จะระเบิด พอมันระเบิดเสร็จสิ่งต่อไปเราทำคือมาตั้ง
Nie dzwońcie!
เนี่ยเราจะ
Dajcie nam się przygotować!
ตั้งการป้องกันตรงนี้ให้ซัปเปอร์มาสร้าง สร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอ พอสร้างเต็มเมื่อไหร่ก็ ให้ทำการเดินมาบ้านหลังนี้ เดินมาเปิดประตูเข้าไป มันก็จะมีกระดิ่งเอ้ยจะมีระฆังให้เรากดเราก็แค่ กดมันแล้วก็ไปรอตั้งรับเลย ที่เหลือเราแค่รอ รอคนคนหนึ่งมา แล้วเราก็รอ ตรงนี้เราก็ป้องกันไปเรื่อยๆทำไงก็ได้อย่าให้ตาย เราต้องรอคนคนนั้นมา แล้วเราก็รอ แล้วเราก็รอ คุณก็จะได้เสียงนกอีการ้อง แล้วก็เสียงอะไรต่างๆ มันจะมีเสียงอีกามาในบางช่วง เสียงอีการ้องไม่มีอะไรเลยมีแต่อีกา ระหว่างนี้เราก็พามาดูแถวๆที่ซอมบี้จะเกิดจะมีไอ้หลุมศพตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ หลุมศพมากมายตรงนี้มันจะมีเกิดขึ้นมาเพียบเลยงั้นพยายามยังไงก็ได้ ยิงมาเบอร์โดนก็พอ เหมือนว่าตอนนี้จะมีคนคนหนึ่งมาแล้ว ใช่แล้วเราขอแนะนำ เจคอบไอมือระเบิด เขาจะมาระเบิดทางให้เราแล้วเราก็หนี เดี๋ยวเอาคือ ถ้าเรามี officer เราก็กดชาร์จแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งออกจากไอ้ตึกนี้ วิ่งออกไป จนถึงสะพาน เสร็จคุณจะเห็นมันจะมีชนวนไฟอยู่มันกำลังจุดดับไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราไม่ทันสะพานเราเราอยู่ตรงสะพานเราก็จะระเบิดแต่ถ้าเราทันเราก็จะรอด นี่แหละวิธีการผ่าน Leipzig ที่ง่ายที่สุด งั้นจบไปแล้วกับด่านของ Leipzig ต่อไปไม่รู้จะเป็นด่านอะไรอาจจะเป็นเซนซาบาสเตียนก็ได้ไม่ก็ คาตาคอม อืมเจอกัน คลิปต่อไป